ครับ มาครับวันนี้ ห่างหายไปนานนะครับ ก็มามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้พระมานะครับ แล้วก็ได้ขัน ขันโบราณนะครับ เป็นขันลงหินโบราณ ครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า ได้อะไรอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ มาเดี๋ยวผมเทเลยนะครับ อาจจะเป็นพระย่อยๆนะครับ นี่ครับขันลงเป็นขันลงหินนะครับ ขันเก่า ขันเก่าขันเก่า น่าจะไม่เก่ามากนะครับ แต่ก็ถือว่าเก่านะครับ มานี่เรามาดูพระกันดีกว่า ว่าได้อะไรบ้างนี่น่าจะเป็นพระใหม่ๆนะครับ เราค่อยมาแกะ ดูกัน ดูกันนะครับที่หลัง เอานี้ก่อนเลยนะครับไฮไลท์ นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอม ได้มาแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบเดิมมา ครับ พลิกตะแคงดูนะครับ ก็จะมีเป็นผิวประหลอด ส่วนตรงนูนๆนี่นะครับเขามีการปั๊ม ปั๊มเอ่อเป็นห้องภาพนะครับ ห้องภาพที่ถ่ายรูปนี้มานะครับ ถือว่า เป็นรูปเก่าเดิมนะครับเลี่ยมคลาสสิกดีนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอม ลองซูมใกล้ๆนะครับ จะโฟกัส นี่นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะเป็นห้องภาพที่นครปฐมนะครับ อืม โอเคครับ นี่ก็ผ่านไปนะครับ เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สวยเดิมครับรูปนี้ โอเคครับหนึ่งรูป ต่อมานะครับก็จะมี สมเด็จนะครับ เนื้อผงน้ำมัน นะครับ ออกวัดราชนัดดานะครับ น้ำผงน้ำมัน องค์นี้นะครับก็จะมีหลวงหลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่โตะนะครับ ปลุกเสกนะครับ มีบิ่นตรงมุมหน่อยนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพเดิมดีนะครับ ซูมไกลๆดูครับ โอเคนะครับผ่านไปครับองค์นี้ องค์ต่อมานะครับก็จะเป็นพระ สายลาดกระบังนะครับ องค์นี้นะครับเมื่อก่อนผมเคยได้มา ผมเข้าใจว่า เป็นของหลวงหลวงปู่ทาบนะครับ แต่แต่ที่จริงแล้วนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นเซียนแป๊ะโคนะครับ อยู่ตรงตลาดที่หัวตะเข้นะครับ เซียนเซียนแปะโคนะครับ นี่ครับเก่าเดิม โอเคครับ องค์นี้นะครับผมได้มาสองเหรียญ เป็นเหรียญ เหรียญรุ่นใหม่นะครับของหลวงปู่หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอนาจรวยนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับที่ไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูป พ่อแก่นะครับ พ่อแก่ฤาษี ด้านล่างก็จะเขียนว่าไหว้ครูนะครับปีห้าสอง ครับ หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ แล้วก็ นี่ หลวงปู่สวงนะครับ เหรียญรุ่นนี้รุ่นมีแล้วรวยโชคดีมีสุขนะครับ หลวงปู่สวง นะครับ ชัดเจนนะครับ รุ่นหนึ่งพศ สองห้าห้าแปดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับไปออกที่สุพรรณบุรีนะครับ วัดสวนไตร อะไรวนารามนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็สภาพเก่าเดิมดีนะครับ ครับองค์ต่อมานะครับก็นี่ หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ เกจิเมืองอุบลราชธานีนะครับ องค์นี้นะครับ ท่านนะครับ ในกลุ่มมีคนเล่นหาเยอะนะครับตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวหลวงปู่มั่นทัตโตครับ นี่ วัดบ้านโนนเจริญอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี นะครับอายุร้อยสามปีนะครับ ผมมีเก็บเอาไว้อีกสองเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านท่านปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าจะปลุกเสกปี ปีไหนเอ่ย ผมก็ไม่ใช่สายตรงท่านด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญของหลวงปู่มั่นทัตโตเนี่ยผมเก็บหมดนะครับตอนนี้ นะครับผมมีเหรียญรุ่นเสาห้าท่านด้วย ครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูเลยนะครับ หาให้ดูเลย วันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับ นี่นะครับเหรียญเสาห้า หนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญ สี่เหลี่ยม ผมเก็บแต่สภาพเดิมๆนั่นเลยครับ มาชมเหรียญเสาห้าก่อน วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่ครับเหรียญเสาห้าหรือว่าเหรียญรุ่นสามนะครับ หลวงปู่มั่นทัตโต สวยงามนะครับ ดูขอบเหรียญปิ้นๆนี่ นะครับ ถ้าเจอที่ไหนนะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ รุ่นนี้ปลุกปลุกเสกเสาห้านะครับ ปลุกเสกเสาห้านี่นะครับเสาห้า ที่เหรียญต่อเขียนไว้ว่าเสาห้า ดูกันชัดๆนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนนะครับ ไปเจอกันที่ไหนนะครับ ถูกในวันนี้นะครับแต่อนาคต อาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงก็ได้นะครับ ถ้าเจอที่ไหนก็รีบเก็บเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ สภาพนอนหิ้งนะครับเหมือนกัน หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ มีต่อโค้ดด้วย ตรงนี้ต่อโค้ด นี่ โค้ดชัดไหมเอ ซูมกันชัดๆ สภาพเก่าเก็บนะครับ ไม่ผ่านการใช้บูชา นี่ดูด้านหลังนะครับ เป็นคราบแบบเก่าๆของเขานะครับ เป็นเหรียญแบบนอนหิ้งเลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้อายุร้อยหนึ่งปีนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้อายุร้อยสามปีนะครับ พี่ๆเพื่อนก็ลองพิจารณาดูนะว่า ท่านมีอายุมีพรรษาที่ ยาวนานมากเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าศึกษาและสะสมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สร้างด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับแต่ละเหรียญนี่แบบ แกะพิมพ์ออกมาได้เหมือนท่านมากนะครับ เป็นธรรมชาติดีนะครับ ครับผ่านไปนะครับ มาดูเหรียญอื่นกันบ้าง อันนี้เหรียญย่อย ครับ แต่ก็เดิมๆดีนะครับเนื้อกระไหล เป็นกระไหลทองเดิมๆวัดวชิธรรมนะครับสาธิต น่าจะอยู่แถวๆอ่อนนุชปี ปีไหนเอ่ยปีศูนย์เก้า แล้วก็เนี่ยครับ ได้มาทั้งหมดสี่เหรียญ เดิมๆซองเดิม ไม่แกะซองให้ด้วยครับแกะซองถ่ายรูปให้แต่ ไม่ฉีกซองนะครับ ถ้าพี่เพื่อนสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เคยเห็นแต่เนื้อทองแดง องค์นี้เนื้อ ทองแดงกระไหลเงินหรือว่าเนื้ออัมปาก้าไม่ทราบนะครับยังไม่ได้ส่องเพิ่งได้มา หลวงปู่เที่ยงนะครับว่าเขากระโด้ง จังหวัดบุรีรัมย์รุ่นแรกนะครับ แกะมาดูสักเหรียญหนึ่ง อันนี้แบบเป็นเดิมๆจากวัดเลยนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ ที่ผมเคยอ่านมาในหนังสือนะครับท่านเก่งเรื่อง เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับ ที่ท่านสร้างเอาไว้นะครับ เคยอ่านเรื่องราวของท่านอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ โอ้โหเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลย เดิมสุดสุดเดิมนะครับ วัดพุทธบาทเขากระโด้งรุ่นแรก เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับจังหวัดบุรีบุรีรัมย์ เพราะว่าเหรียญของท่านเนี่ยเมตตามหานิยมนะครับคงกระพันแคล้วคลาดด้วย นะครับมีมหาอำนาจด้วยมีเสือ นะครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับว่าเขากระโด้ง รุ่นแรก ไม่รู้ว่าเป็นทองแดงชุบเงินหรือว่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นมันเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ก็ เก่าเดิมดีนะครับ ก็จะเก็บเอาไว้สักเหรียญหนึ่งนะครับเอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาดูนะครับ เผื่อวันข้างหน้า มีราคาสูงขึ้น นะครับ ที่เก็บตรงนี้นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็เกิดว่า มีใจที่รักนะครับพระเครื่องนะครับ ก็มาดูต่อไปนะครับนี่ หลวงพ่อวิริยังนะครับ แหวนลักขีนะครับดูยังไงนี่ครับ ซูมกันใกล้ๆลักขี แหวนรุ่นนี้นะครับสร้างเป็นรุ่นแรกปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ไม่ชัดเลยซูมไม่ได้ อ่า นะครับเป็นแหวนรุ่นแรก แจกผู้หญิงนะครับสำหรับรุ่นนี้แจกผู้หญิง ครับไซส์ก็จะเล็กนิดนึง นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ แหวนลักขีของหลวงพ่อวิริยังนะครับ วัดธรรมมงคลนะครับ อยู่สุขุมวิทซอยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ วัดที่มีหลวงพ่อหยกนะครับองค์ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งตัวผมนะครับก็ มีหยกของท่านนะครับติดตัวตลอดนะครับ เป็นพระหยกนะครับ ที่ห้อยติดตัวตลอดนะครับ จะจะพูดถึงหยกกับความเชื่อของคนจีนนะครับก็จะอยู่คู่กันนะครับ หยกนี่เหมือนกับว่าเป็นหินเทพเจ้านะครับ คนจีนเขามีความเชื่อมาครับว่าหินเทพเจ้านะครับ โชคดีโชคลาภนี่นะครับ แหวนลักขีนะครับ รุ่นแรกสองห้าหนึ่งศูนย์ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ต่อมานะครับน้ำเต้ารุ่นสามนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อสดนะครับแต่ได้ความเดิมดีนะครับเนี่ยเดิมๆจากวัดเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ มีเลี่ยมพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ ลูกสีส้ม ครับ ผมพยายามส่องให้เห็น องค์ท่านด้านในผมจะปรับโฟกัสยังไงให้เห็น ยังเล่นไม่เป็นนะครับ จะให้เห็นท่านนั่งอยู่ข้างใน ต้องส่องกับแสงไฟดูจะเห็นนะครับ ผมทำ YouTube นี่ผม พลิกยังไงก็ไม่เห็น หรือว่าแสงไฟไม่พอ นี่นะครับ ผมส่องดูนะครับองค์นี้สภาพสมบูรณ์ดีนะครับด้านในยังยังเห็นรูปรูปหลวงพ่อครับเป็นภาพสีชัดเจนนะครับ ชัดเจนมาก นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็น แบงค์นะครับ หลวงปู่สวงนะครับ หนาตึ๊บเลยครับแบงค์นี้ ทีแรกนึกว่าจะบางๆเอาผมจับดูโอ้โหแบงค์หนามากนะครับ เป็นเงินขวัญถุงนะครับ ออกที่วัดเทพ สรธรรมมารามนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็สวยเดิมดีนะครับ เป็นแบงค์ขวัญถุงนะครับ มาดูชุดสุดท้ายกันนะครับ นี่ น่าจะเป็นเหรียญใหม่ๆเดี๋ยวขอดูหน่อย เหรียญใหม่ที่ไหนเอ่ย อ่าอันนี้อันนี้หลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่ผาง ปีสองห้าสองหนึ่ง อ๋อมี มีหลวงปู่ผางด้วยปีสองหนึ่ง อืม ขอนแก่นนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หลวงปู่ผาง ปีสองหนึ่ง โอเค แล้วก็ดูที่มีอะไรมั่งนี่จะ น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับตรงนี้ สภาพเดิม โหกี่เหรียญเนี่ย นี่ไม่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเหรียญนะครับ มีอยู่กันเก้าเหรียญเหรียญใหม่นะครับ หลวงพ่อหลวงปู่เสานะครับ วัดกุดเวียง หลวงปู่เสานะครับวัดกุดเวียง อ่าแล้ววันนี้นะครับผมได้นาฬิกาตุ้มถ่วงนะครับไซโก้ สภาพเดิมเลยครับ ซึ่งด้านบนเขามีม้าไม้สักด้วยนะครับซึ่งสมัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนาฬิกาตุ้มถ่วงครับของไซโก้เนี่ย ถ้า คนมีเงินหน่อยในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอา ชุดอุปกรณ์เสริม ตรงนาฬิกาครับเอา เอามาวางไว้หลัง หลังตู้นาฬิกานะครับ ก็ ผมได้ไซโก้ตุ้มถ่วง นี้นะครับถือว่าเป็นเรือนแบบคลาสสิกดีนะครับได้เดิมๆมา สภาพเดิมดีมาก อ่าเดี๋ยวขอกลับมาที่เหรียญนี้ก่อนนะครับ เป็น หลวงปู่เสาวัดกุดเวียง วัดโคกมะกอกอำเภอสูงเนิน สูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โอ้เหรียญใหม่ครับปีสองห้า สี่แปดนะครับ งานผูกพัทธสีมา ครับสภาพเดิมนะครับ เราดูเหรียญนี้กันเหรียญอะไรเอ่ย หลวงพ่อเผือก แต่น่าจะไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ หลวงพ่อเผือกปีไหนเอ่ย ปีสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์ แท้ไหมเนี่ยหลงมาได้ไงเนี่ย ไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ปีสองศูนย์ แต่ก็ถือว่าเก่านะครับ แต่ก็เก่าไม่มาก สองศูนย์ ก็ สี่สิบกว่าปีแล้วสิ อืม ก็โอเคนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็จะจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบารมีนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมรายการนี้นะครับก็ขอให้มีเงินมีทองนะครับมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอุดมสมบูรณ์ไปนะครับ ก็ กลับลานะครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ